พี่กลัวที่ไหนน้องก็มาเลยครับน้อง
ช่วยกูด้วย มึงทำเหี้ยอะไร กูบอกแล้วอีผีแนนมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก อ้าว อะไรมึงจะคุยกับกูเหรอ มานี่ก่อนไปไหนมานี่ เออมานี่ก่อน ไปไหนอะ คุยกันก่อนดิ ไม่กูอยู่ประตูนี้ ไม่ พี่อ้าวทำไมพี่คอหักไง พี่เป็นไรพี่ เอออะไรวะ
ทุกคนออกมาได้แล้ว
ออกได้แล้วเหรอ
ออกได้แล้ว
ผมขอเคลียร์กับอีแนนก่อนพี่ ขอเวลาแบบ รอดแล้วเว้ย
เออ